มีบอกพี่ช่วยว่าหนูแรงๆ พี่ว่าว่าแรงๆไม่ช่วยอะไรเพราะหนูรู้อยู่แล้วว่าควรทำอะไร บางทีเรื่องของความรักอะค่ะมันเป็นแค่ผิดถูกรู้หมดหรืออดไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกแค่ว่าหนูเจ็บอยู่เห็นปะ เพราะว่าสิ่งที่หนูทำสิ่งที่หนูรอมันเป็นสิ่งผิดไง หนูรอเขาบอกว่าเขาจะเลิกกันคบมาตอนหนูรอเขามาห้าปีแล้วค่ะหนูค้นพบแล้วว่าเขาไม่เคยเลิกกัน แปลว่าหนูรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาวางหนูเป็นแค่ของแถมนอกบ้านนะมันคือแค่นี้เองในการที่เราพูดคุยกันพี่ไม่ได้บอกว่าทำหนึ่งสองสามสี่แล้วเขาจะมาเป็นของหนูไม่ใช่ค่ะแต่ขอให้น้องได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าตอนนี้ที่เราเจ็บเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่ามันมีความเคลื่อนตัวไปเยอะนะคะจนกระทั่งบางคนบอกว่ายุคโซเชียลเนี่ยไม่มีใครฟังวิทยุกันแล้วแต่พี่กลับรู้สึกว่าอย่าลืมว่าในยุคโซเชียลนั้นเรามีพอดแคสต์พอดแคสต์คือวิทยุประเภทหนึ่งแต่เป็นวิทยุที่เราสามารถกำหนดเวลาในการฟังของเราได้เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อว่าวิทยุมันจะหายไปจากโลกเพราะคอนเทนต์ของมันคือสิ่งสำคัญเพียงแค่ว่าคอนเทนต์นั้นมันจะอยู่ในที่ไหนอย่างสมมติ เอ ไทม์ เองอะค่ะมันไม่ได้ฟังจากทางคลื่นวิทยุได้อย่างเดียววันนี้เรามีแอป เอ ไทม์ ฟังฟินที่แต่ก่อนนะฟังวิทยุล่ะคะกรุงเทพปริมณฑลค่ะออกนอกกรุงเทพหน่อยเสียงซ่าแล้วแต่ปัจจุบันพอมีแอป เอ ไทม์ ฟังฟินเนี่ยมันฟังได้ทั่วไทยทั่วโลกแต่ก่อนล่ะคะที่เลือกงานวิทยุเพราะว่าตัวเองอยากอยู่ในลำโพงไม่ต้องเห็นหน้ากันปัจจุบันนี้กล้องอยู่นี่เลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเคลื่อนตัวไปเยอะมากแต่ยังก็ตามยังเชื่อว่าวิทยุเองคอนเทนต์ที่มันเป็นเสียง และวันนี้มันบวกการเห็นภาพด้วยมันทำให้วิทยุมีเสน่ห์มากขึ้น
หลาย ๆ ครั้งในการจัดรายการเห็นพี่อ้อยต้องทักทายแฟนคลับจากทั่วโลกเออ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เข้ามาจากทั่วโลกจริง ๆ ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะและจริงๆแล้วมีคนไทยเยอะมากนะคะที่เดินทางไปอยู่ต่างประเทศและคิดดูนะว่าเขาคิดถึงบ้านขนาดไหนแค่เราได้ฟังเพลงเพลงเดียวกันแค่เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ยินเสียงนี้เพราะตอนนั้นอยู่เมืองไทยฉันเคยได้ยินมันเป็นความรู้สึกอุ่นใจอ่ะพี่อ้อยมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะและเทคโนโลยีมันทำให้โลกมันจากโลกกว้างใหญ่มันแคบลงเราสามารถทักทายกันได้ไหนเปิดจอให้ดูหน่อยซิตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอบปัญหา Club Friday บางคนอยู่แคนาดาบางคนเจอปัญหาความรักต่างประเทศที่ไม่ใช่บ้านเรา มันก็มีความยากเย็นของเขาอยู่แล้วด้วย
ทุกคนก็ลองหาพี่อ้อยกันพอสมควรเหมือนกัน
<laughs> อาจจะด้วยความที่อยู่นานมั้งคะอยู่นาน แล้วก็ชื่ออย่างส่วนชื่อพี่อ้อยพี่ฉอดเนี่ย คือ รุ่นใหม่ๆรุ่นเด็กๆบางคนอาจจะยังแยกไม่ออกเลยซ้ำว่าคนไหนพี่อ้อยคนไหนพี่ฉอด แต่เขาจะรู้ว่าถ้าเรียกรวมไปเนี่ยมันคือโลโก้หนึ่งของความรักอะแล้วอีกอันหนึ่งคือพี่อ้อยมองว่า ปัญหาความรักมันเป็นเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย ไม่มีใครที่จะบอกว่าฉันเก่งมากแล้วฉันไม่ต้องฟังก็ได้อะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอความรักปั๊บเราจะรู้เลยว่าทำไมคำถามง่ายๆเฮ้ยฉันควรโทรไหมอะบางคนไม่ว่าจะเรียนจบอะไรมา วัยวุฒิขนาดไหนยังติดที่คำถามง่ายๆว่าควรโทรหาเขาไหมเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถือว่าไม่มีใครเก่งกว่าใครค่ะแค่ใครตั้งสติได้ก่อนกันและที่สำคัญวันนี้ยุคนี้เรามีแต่เป็นยุคที่มีแต่คนพูดอะค่ะทุกคนคอมเมนต์ทุกคนแสดงความเห็นไม่ค่อยฟัง เพราะฉะนั้นพื้นที่เล็กๆอย่าง Club Friday ถึงอยู่ได้เกือบยี่สิบปีแล้ววันนี้เพราะเราเป็นพื้นที่ที่เราฟัง และสิ่งหนึ่งที่เคยบอกกับตัวเองและบอกกับหลายๆคนเสมอคือเรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงมาที่เนี่ยค่ะเจอน้องๆเขาบอกโอ้พี่พี่พี่หรือคือเขาแค่อยากจะพี่หนูเจออันนี้มาพี่ฟังหนูหน่อยพี่อ้อยเชื่อว่าปัญหาความรักหลายคนมีคำตอบ อยู่แล้วแต่มีเยอะมากที่อยากได้คำปลอบเฉยๆก็มี
การฟังเยอะๆนี่มันเหนื่อยไหมพี่อ้อย
ไม่เหนื่อยชอบฟังเรื่องชาวบ้านสนุกค่ะคือคืออาจจะดีตรงที่ว่าไม่ใช่แค่พี่อ้อยนะทุกคนเลยเวลาเจอปัญหาของตัวเองแล้วทุกคนบอกว่าแค่เรื่องตัวเองก็เหนื่อยจะบ้าอยู่แล้วไม่ฟังคนอื่นพี่จะบอกว่าจงฟังคนอื่นแล้วจะรู้ว่าเราแค่เศร้ากับเรื่องซ้ำๆของโลกไม่ซ้ำกับเราก็ซ้ำกับชาวบ้านและบางคนเราไปเจอว่าคนอื่นที่เจอเรื่องใหญ่กว่าเราอ่ะเขายังรอดเลยเราก็ต้องรอดในเรื่องของเราเช่นกันพี่ว่าประโยชน์ของการฟังมันมีเยอะมากจริงๆ
พี่อ้อยบางทีต้องฟังเรื่องเศร้าๆเรื่องแย่ๆของของอะไรมันเป็นเป็นเป็น toxic กับความรู้สึกตัวเองบ้างไหมพี่อ้อยหรือต้องขั้นถึงขั้นแบบต้อง
ไม่อ่ะไม่เลยค่ะทำไมถึงไม่ก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเวลาที่เราได้ฟังเขาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดูดิเขาดีขึ้น เฮ้ยน้องไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นเล่าให้พี่ฟังก่อน พี่อาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่พี่พร้อมฟังคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็นเราภูมิใจกับงานที่เราทำถ้าถามว่า Club Friday อะไรเก่งสุดไม่ได้แปลว่าตอบปัญหาเก่งนะคะแต่พวกเราฟังเก่ง เพราะฉะนั้นพี่อ้อยอยากให้จะเป็นสังคมตรงไหนก็ตามอยากให้มีคนฟังเยอะๆมีพี่อ้อยพี่ฉอดอยู่ทุกที่เลยค่ะบางคนเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดประจำออฟฟิศใครเจอปัญหาปั๊บเจอคนนี้ก่อนตลอดพี่ว่ามันช่วยกันน่ะฟังเขาเราก็แข็งแรงหรือบางคนเวลาตอนนั้นอ่อนแออยู่พอเขาแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นแรงให้คนอื่นต่อๆกันไป
เหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดเป็นที่พึ่งทางใจของคนเหมือนว่าหลายคนก็ต้องร้องหาพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้น ค่ะ มีนะคะเวลาแบบว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลพาไปหาหมอเนี่ยมีคนวิ่งเข้ามาบอกขอโทษที่รบกวนนะคะพี่หนูแค่อยากเล่าให้พี่ฟังว่าหนูเจออะไรแบบนี้มาสั้นๆค่ะพี่เฮ้ยยินดีมากได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เรื่องราวพวกนี้มันมันมันแบบอัดแน่นในพี่อ้อยมาไหมหรือว่ามันมันมันต้องต้องระบายออกมั้งหรือยังไง
ไม่หรอกค่ะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ต่างหากว่าเอ้ยความรักของเรามันเคลื่อนตัวเนาะหรือเรื่องบางเรื่องมันคือความรักเรื่องเดิมเลยเพียงแต่ยุคนี้พูดได้เยอะขึ้น ยุคก่อนเวลาแอบรักคนมีเจ้าของต้องใช้คำว่าแอบเพราะอาย ปัจจุบันเราสามารถพูดง่ายๆว่าฉันก็มีแฟนของฉันเธอก็มีแฟนของเธอมันมีความเคลื่อนตัวแต่เราไม่ได้ไปรู้สึกว่าว้าทำไมคนยุคนี้เป็นแบบนี้พี่อ้อยว่าไม่ ดีซะอีกที่เราได้รับความไว้วางใจที่เขาจะเปิดเผยให้เรารู้ว่าวันนี้ความรักมันเดินหน้ามาถึงตรงไหนแล้วมันมาจากการที่หนึ่งเป็นคนชอบภาษาไทยค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าบ้านเราประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความคล้องจองสูงอยู่แล้วและอะไรก็ตามที่พูดไปธรรมดาไม่ค่อยจำแต่ถ้าคล้องจองปั๊บจำว่ะ <laughs> เช่นแบบเฮ้ยหนูอย่าอดทนเพื่อใครจนใจร้ายต่อตัวเรา ถ้าน้องจะอดทนไปเรื่อยๆไม่บอกอย่าอดทนเลยลูก ก็แค่คำเพลินๆหนูกำลังอดทนเพื่อเขาจนใจร้ายกับตัวเราหรือเปล่า เออถ้าหนูเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจทำไมเขาต้องเลือกหนูเป็นตัวจริง พออะไรก็ตามที่มันสั้นกระชับ และพอมันมีคำคล้องจองมันทำให้หลายคนจำแม่นขึ้น มีเยอะนะคะ เดินเข้ามาแล้วพี่พี่ขอคำคมหน่อย ขอคำคมเหมือนขอคาถาอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะพี่ก็จะบอกเขาไปว่าเฮ้ยคำคมไม่ช่วยอะไร ถ้าสักแต่โดนใจแต่น้องไม่ทำ เพราะฉะนั้นคำคมพี่ไม่มีประโยชน์เลย มันอยู่ที่ว่าน้องมีสติมากพอหรือยังประมาณนี้ค่ะ
พี่อ้อยยังยังกับรายการแนวนี้ต่อไปเรื่อยเพื่อเพื่อจะลงความรู้สึกของคนในสังคมเนี่ย
การการทำงานวิทยุหรือการทำงานสื่อมวลชนใดๆก็ตามทีอะเรารักงานนั้นงานนั้นต้องรักเราด้วยค่ะ ถ้าสมมติวันหนึ่งทุกคนรู้สึกว่าไม่ละไม่เห็นอยากฟังพี่แล้ว วันนั้นพี่ก็คงไม่สามารถทำงานตรงนี้ต่อไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังรู้สึกว่าหนูอยากเล่าให้พี่ฟัง พี่ก็คงยังทำงานตรงนี้ต่อไปด้วยความเต็มใจค่ะ
ยังไม่มีแผนที่จะเกษียณหรือหยุด
ก็ ตอนนี้ยังค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่างานยังเป็นประโยชน์ต่อผู้คน และผู้คนยังพร้อมยอมรับและให้ความไว้วางใจในการเล่าให้ฟัง ก็จะยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเบื่อกันแล้วบอกแล้วกัน
โอเคขอบคุณครับพี่อ้อยครับ
<laughs> ได้เลย ขอบคุณนะ